ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ขอท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำตัวให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารชานเมืองที่ สามห้าหนึ่ง รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถโดยสารชานเมืองที่ สามห้าหนึ่งเมื่อออกจากสถานี Banpong มาแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครชุมสถานีคลองตะคดสถานีโพธารามสถานีต่อไปครับ